มาดูกล่อง กล่องแหลกหลังคากล่องใส่อุปกรณ์ เก็บของนะครับ สำหรับใส่
พวก
วางวางบนรถ
All New All New Fortuner พวกอะไรเนี่ยฟอร์ดพวกเป็นรถ
วางบนหลังคารถนะรถตู้รถอะไรก็ได้มั้งนะ
ได้
รถ Fortuner MU-X นะครับ เป็นของนอกมานะครับของเก่านอกมานะครับท่านใดสนใจก็โทรไปสอบถามได้ครับที่ Tractor Backhoe ครับศูนย์
ฝา
แปด หนึ่ง หก สอง สอง หนึ่ง สอง เก้า เก้า
ฝาปิดมันเป็นสปริง
ศูนย์แปดหนึ่ง หก สอง สอง หนึ่ง สอง เก้า เก้า เปิดปิด น่านะลองลองลองเปิดดูดิ อ๋อเป็นสปริงอ่ะ
เป็นสปริงดึง
สปริงค้ำยันขึ้นไปเลย
สปริงดึงเป็นหู
อ๋อเป็น นี่พลาสติกหรือไฟเบอร์พลาสติก
ไฟเบอร์
พลาสติกมีเหรอ พลาสติกพลาสติกเหนียวแข็ง
ถ้าไฟเบอร์
นี่มีตัวตัวรัดมีอุปกรณ์
ได้ รัด
นี่มีกุญแจอยู่ในนี้มีน็อต
มีน็อต
กว้างเท่าไหร่ตะกี้
ห้าสิบห้า
กว้างห้าสิบห้าเซนยาวสอง
ยาวสองเมตรยี่สิบห้า
ยาวสองเมตรยี่สิบห้าเลยเหรอ
อืม
มีสองตัวนี้เท่ากันไหมตลับเมตรมาดึง
กันเฮีย
อ่ะปิดลงไปเลยตัวนั้น ไว้เก็บของไว้ ใส่สัมภาระไปต่างจังหวัดนะครับ
เท่ากันสองตัว
สองตัวนี้เท่ากัน
เท่ากัน
ทรงคล้ายๆกันแต่ว่าตัวนี้จะทรงมนหน่อยใช่ไหม
อันนี้มนหน่อยอันนู้น
อันนี้ออก
จะ
เหลี่ยม
เหลี่ยม
ๆแล้วแต่แล้วแต่ชอบนะครับ ก็ลองโทรไปสอบถามได้ครับแล้วมีตัวเล็กตัวเล็กนี่ยาวเท่าไหร่ตลับเมตรมาวัดดู ตัวนี้มันฟ้างเท่าไหร่เหมือนจะฟ้างกว่าหน่อย
ฟางฟาง
ลองวัดดูดิ ตัวนี้ หกสิบ
สองเมตรหกสิบ
หกสิบห้านั่นนะฟ้างตัวนี้
หกสิบห้า
ประมาณหกสิบหกสิบห้าเซนนะฟ้างกว่าตัวนู้นหน่อยนึง
หกสิบห้าเซน ฟางตาตัวนี้หน่อย แต่ตัวนี้ฟาง
ตัวนี้ฟ้างสั้น
ฟางสั้นหกสิบ
หกสิบห้าตัวนี้หกสิบห้าเท่ากัน ยาว
ยาวเมตร
เมตรสิบได้เมตรสิบ
เกือบเมตรสิบ แต่ตัวนี้ดียางมีล้อเลื่อน
มีล้อเลื่อนให้ด้วยเหรอตัวนี้
มีล้อเลื่อน
อ้าวล่ะอ๋อนี่ขายึดบนหลังคา
มีล้อเลื่อน อ่า แล้วมีตัวล็อก
ขายึดหลังคา มีตัวล็อกมีกุญแจป่ะเปิดได้ไหม
มีกุญแจต้องไปปั๊มกุญแจเอา มันเรา
ไม่มีกุญแจมา
มีกุญแจไม่มีกุญแจมา มันล็อกไว้
โอ้ตัวนี้ไม่มีกุญแจมาเปิดไม่ได้ต้องไปปั๊มกุญแจเอานะครับ
ตัวนี้ด้วยเฮีย
ตัวยาวเนี่ยนะ
อ่าต้องไปปั๊มกุญแจ
ตัวยาวๆเหลี่ยมๆเนี่ยไม่มีกุญแจ
ไม่มีกุญแจมา
นี่เอาเอาเอาตะแคง
หรือมันอยู่ข้างในก็ไม่รู้เราไม่กล้าเปิดเดี๋ยวแตก
อืม มันมีอุปกรณ์อยู่ด้านในเหมือนกันนี่นี่รูกุญแจอยู่นี่ ใช่ไหม
อุปกรณ์ครบทั้งสามตัว
อ๋อมันล็อก
แต่ไม่มีลูกกุญแจ
มันมีตัวล็อกเป็นขายาวล็อกประมาณสามช่วงนะ
สามช่วงเป็นเรือยาว
เรือยาว เอ้า เนี่ยวาง ก็ยังสวยๆอยู่นั่นเนี่ยนะ ของญี่ปุ่นเนี่ย
พลาสติกยังดีเลยนะกันกรอบด้วยเยอะ
อ่าพวกนี้ทนของญี่ปุ่น ไหนพลิกดูตัวนี้ดิ ตะแคงดูพื้นมันเนาะ
พื้นสวยเหมือนกันหมด
พื้นสวย พื้นสวยเหมือนกันนะ แต่ว่าตัวนี้เปิดได้ไม่ได้ล็อกกุญแจมา
ไม่ได้ล็อกกุญแจ
อ่าลองเปิดดูอีกที แต่ว่าเขามีกุญแจเขามีกุญแจมาให้นะ
อันนี้มีกุญแจครบสองชุด
อ่า นี่บน
กาไอ้ยางยึดบนหลังคาอยู่นี่
อ่ะปิด ต้องกดขาตะปริงลง
เรายังไม่ได้ยึดไงปิดยากก็ยึด
ไว้เก็บเสื้อผ้าไปต่างจังหวัดสบายเลยนะ
เก็บเสื้อผ้าต่างจังหวัดสบาย
เออ น่าไปใส่หมูเอ็ก
ทำเรือก็ได้นะ
น่าไปใส่หมูเอ็ก โอเคนะครับ ตัวเล็กนี่มีล้อ สวยเหมือนกัน โอเคครับ